อากาศมื้อนี้คือสิร้อนพี่น้อง ลมอยู่แต่ก็บ่แรง อากาศเย็นๆที่ยามมื้อเช้าพี่น้อง แต่ว่า ตอนนี้เริ่มแดดออกมาแรงแล้วพี่น้อง สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าสวัสดีตอนเช้าพี่น้อง สาวแสงเปิดร้านแล้ว เปิดร้านมื้อใดมีกาแฟมานั่งเฝ้าร้านให้โลด ส่วนเจ้าของน่ะพู้นพี่น้อง เปิดร้านก็หาปัดขี้ฝุ่นขี้ดิน โอ้โห อยากโพดแหน่อยู่เดะแสง รถกายสามคัน ขี้ฝุ่นเป็นโจม
มันยังใส่สุดนอนอยู่ได้ไหมค่ะ
อืม อืม <laughs> ต่อสู้กันละแซงนั่นน่ะนะ <laughs> เนี่ยยอมแล้วยอมแล้วปบแล้วปบแล้ว <laughs> มื้อนี้แม่ค้าเฮ็ดเค้กเยอะ
โอ้ยตื่นตั้งแต่ตีสี่แล้ว
แล้วแหละ
ที่แรกมันจะไม่ได้เปิดห้าง
ได้จักก้อน
หกวันเนาะ
แต่ว่าอยู่ในตู้นี่ก็มีพี่น้อง อยู่ในตู้นี่มีจักก้อน
สี่ไฮโซ
นี่พี่น้อง
พุ่นเค้กก็มาทำอยู่ข้างในนู่นไปดูสวยมาก
อยู่ในนี่นี่มีสี่ก้อนพี่น้อง
อันนี้มันอันเก่า
เก่ากะยาแล้วเฮ็ดแช่ไว้บัดเขามาเอามันจั่งบ่ยาก
ใส่หัวหยงหัวหยอง
เฮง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 
ไปนะแม่เขาเอิ้นนะ
หนักบ่ได้ฮู้จักที่แหละเฮงเฮงเขามือแน่สบายดีที่พูดพูดสบายดีแอปแปะไว้
สบายดีเฮงเฮง
สบายดีเด้ออุ้ย โง่แอนสบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคน
<laughs>
กลับมาแล้วเด้อเข้ามาแต่งงานพระธาตุอีกครั้งแต่เมื่อวานเนี่ยโอ้ยคลิปก็ลงสาแฮงเนาะก็ลงเมื่อเช้าเนี่ยจังใดก็ฝากพี่น้องไปติดตามรับชมคลิปไปย่างงานอันพระธาตุอิงฮังนี่เด้อเมื่อวานในสวรรค์เบิดเงินไปหลายแสนเติบเพื่อไปแปลงร่างเป็นแม่ยิงลาวนะจังใดก็อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กลับมาเป็นแม่ยิงบ้านๆแล้ว
ม่วนอยู่ ม่วนอยู่ไปเลาะวัน
ก็ม่วนแหละถ้าใส่เงินน่ะ
ป๊าดพี่น้อง นี่คืออะไร
มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งเค้กเนาะโอ้ยเฮาขอล้างมือก่อนเมื่อกี้นี่จับอันนั้น
ป๊าดพี่น้อง อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าเค้กหรอก เขาเรียกว่าเค้ก มันใหญ่แฮง ของไผอันนี้นะ บ่
อัน เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง เค้กอันนี้เป็นเค้กสองชั้นนะจ๊ะราคา ราคาหนึ่งพันบาทพี่น้อง
หนึ่งพันบาทนะทุกคน นี่
เพิ่นอยากเจ้าภาพเพิ่นอยากให้เอาเป็นเค้กสองชั้นเนาะ หนึ่งพันบาท
ใหญ่มากเลยทุกคน
อันนี้คือสองชั้นเนาะ บักสตรอเบอรี่นี่คือสวรรค์ซื้อมาแต่งานมื้อ เมื่อวานนี่เผื่อมาตกแต่งเค้กนี่นะจ๊ะนี่งามบ่
งามนะ โอเค
อันนี้เป็นของพี่นายเนาะพี่นายซื้อให้คู่แฝดพี่น้องจะไหนก็ขอบคุณพี่นายมากๆนะคะ
ว้าว
ที่เป็นเจ้าภาพเค้กให้คู่แฝดในมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็ เป็นทั้งวันวันเกิดน้องทำเนาะแล้วก็ วันเกิดคู่แฝดพร้อมความจริงก็แบบผ่านมาแล้วแต่ว่าย้อนหลังให้เนาะ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของน้องทำอีกก้อนหนึ่งเพราะว่าน้องทำอ่ะเค้กนั้นได้หลายแฮงพี่น้องเค้กน่ะเต็มตู้แช่แต่ว่าอันนี้ก็เลยเฮ็ดแบบรุ่นจิ๋วให้เนาะจังไดก็ขอบคุณคุณพี่มากๆนะคะเนาะ
นี่ก็แม่นพี่น้อง นี่
ที่เฮ็ดเค้กให้น้องๆเนาะจังไดก็ขอให้คุณพี่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะเนาะสุขกายสำบายใจ
แม่น
สาธุ นี่
อันนี้คือเค้กจากฝีมือสาวแสงพี่น้อง
ฝีมือสาวแสงเนาะ เฮ็ด
กว่าสิเฮ็ดแล้วได้นี่ก้อนบักใหญ่เลย
นี่ โอ้ยใหญ่แฮงเนาะแบบใหญ่เลย
แม่น
ที่เฮ็ดใส่ถาดอันนี้นะก็คือถาดห้องแข็งๆอ่ะของเค้กอันที่หลายๆปอนด์นะยังบ่ทันได้ไปซื้อมาพี่น้องเว้ากันอยู่ว่าสิไปสะหวันนะเขตเนาะแต่ยังบ่ทันรู้ว่าสิไปมื้อใด ก็เลยเว้ากันแล้วก็เลยเฮ็ดใส่ถาดอันนี้เอาเนาะแล้วก็ยกไปโลด
แม่นแล้ว มันก็ง่ายอยู่เดะ
แต่ว่ายังทันได้แล้วเทื่อนี่นะยังบ่แล้วบ่อนว่าเดี๋ยวเราต้องเขียนชื่อแล้วก็ เขียนชื่อแล้วก็แล้วแล้วก็หามไปใส่ตู้ไว้เนาะหลังจากนั้นก็มื้อแลงก็ใส่ตกแต่งเทียนแล้วก็จบ พร้อมเป่า
แม่น มื้อแลงแล้วก็ได้เอาออกไปเลยพี่น้อง
ฟาดมื้อแลงน่ะคือสิคนเค้กอยู่หลายเที่ยวเนาะเค้กน่ะหลายแฮงนะจ๊ะ
เต็มตู้อยู่ในตู้น่ะก็สี่ก้อนเนาะพี่น้อง
วันนี้ก็ วันเกิดน้องทามพี่น้องจังใดก็ขอบคุณอ้ายเอื้อยเนาะเบิดสุผู้สุคนที่แบบว่า เฮ็ดเค้กให้น้องๆแล้วก็ส่งเงินมาเนาะให้น้องทำ
แม่น
คู่แฝดพร้อม
ส่งเงินมาผูกแขน
แม่นผูกแขนวันเกิดเนาะแต่ว่ายังทันได้ไปเอาอยู่ที่เอื้อยเพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นส่งมาเดี๋ยวมื้อนี้สวรรค์สิออกไปปากซองเนาะเมื่อวานนี้เราก็บอกว่า
แม่น
ขอบคุณมากๆนะคะขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อแล้วก็มีของบ่าวแป๊บพร้อมเดี๋ยวเอามาแล้วก็สิ แบ่งๆกันเนาะว่ามีของไผแหน่ถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึง
ว้าว ขอบคุณมากๆครับ
มื้อนี้ก็เข้ามาบ้านพี่น้อง เอาบักสตรอเบอรี่มาส่งมาแต่งเค้กเนาะพูดแหละ
ของก็แล้ว
อืม
ยังแต่เขียนชื่อแล้วก็เอาไปแช่ไว้ตู้
น่าจะแล้ววันเสาร์
มื้อแลงก็เอาออกไปพุ่นแหละพี่น้องนา บ่ได้จัดใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยมีแต่ครอบครัวตัวเองหั้นแหละ
ก็กินข้าวแลงแต่บ่ฮู้แล้วกินว่าสิมีหยังเนาะแล้วก็เป่าเค้กจบ
แม่นก็คือโปรดติดตามตอนแลงพู้นแหละ
เนาะว่าสิมีของไผแน่
มื้อนี้แดดแล้วพี่น้อง
ได้เงิน
ลมบ่แรง
กาแฟนะก็มาอยู่บ้านได้กาแฟ
คุณยายบ่ได้ออกนาบ่
บ่ได้รายได้ไปวานเบิดมือมานอนอยู่ห้องทำชา
รายได้ไปวันนี้
ไปบ่ไหว
ม่วนอยู่
<laughs> ม่วนอยู่
<laughs> บ่จักม่วนดอกเมื่อยเจ็บขาก็ไปนั่งกินสูไปส่งกูอีลีกับอีวอน
บ่จักม่วน เฮ้ยอีแม่เฒ่าบ่เห็นเฮาแล้วตอนเฮาไปเปลี่ยนชุดนี่เจ้าบ่เห็นเฮาได้เนาะ
มาเลยมาหันก็เข้ามานั่งกินกระปุ้นเลยก็ไปอีลีเมื่อ งอนไปไหน
มา
อยู่มานอนอยู่ห้องทำชาอาสาดลงมาแล้วก็นอนอีบุญก็บ่ไปดอก
<laughs>
อยู่ในแม่แหละเมื่อยได้หมอฮอดหมอว่ะอยู่นกกัดช่องมาลูกนอนคาโลดเลาะลงไปลงมาจนค่ำหู ได้มะขาม
ตอนก็ลงมือก่อน
ได้เกิบ
เกิบ
เบิดเท่านั้นแหละ
อยากไปซื้อเกิบอยู่สวัสดิ์นะ
แนวได้
งานถ่ายทิ้งฮะ
ไปเลาะไปชมเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเงินเบิ่งเงินเท่าใดแม่
ง่ายเงินจะให้ก็ได้เกิบได้มะขาม
เมื่อวานเพิ่นเอาเงินให้แล้วเพิ่นก็ซื้อเกิบซื้อมะขาม
ชงนะเขาซื้อให้ตัวหนึ่ง
ส่งน้ำพะวอนซื้อให้
พากันไปเที่ยวงานพี่น้อง
ก็เบิดเท่านั้นแหละรายได้เขาก็มา
เบิดแล้ว
ลูกหลานหลายเงินน่ะได้นำคู่คนพี่น้องเออ
บ่ได้กินหอดเข่า มาแล้วก็ไหว้พระแล้วก็นอน
บ่ได้กินข้าวแลง
เมื่อวานนี่มื้อสุดท้าย
ไปนั่งเผาเขากินกระปุ้นเลยกา บุกินน้ำเขาเลยกา มีใหญ่นะเล่าหนึ่งเขากำเลยก็ไปเอาเขากำเล่าสิบพันไปนั่งกินเลยก็อิ่ม มาพอเขาซื้อบังคลามกินน้อยหนึ่ง
อยู่บ้านธาตุเขาสินิยมนิยมอะนะข้าวก่ำเด้อพี่น้อง
อิ่มเลยอิ่ม
แม่นเป็นพวกข้าวก่ำแล้วก็ข้าวหลาม
ข้าวก่ำบั้งข้าวหลามนี่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านธาตุเลย
แม่น
กับข้าวปุ้น
เห็ดอัน
เป็นพวกข้าวปุ้น
เบิร์ดได้ไม่ใหญ่อันนั้นเราก็เบิร์ดได้กำค่ะ
นี่แม่นี่เฮาบ่งามๆ
อืม
แต่ว่าเขาถ่ายในใบนั้นน่ะบ่
ใช่
นะอยู่ทางหลังวัด
<laughs> เอ้าบ่อนไปเมื่อวานนี่แต่ว่า
เจ้าบ่ได้ย่างไปนำเฮา
นี่คือบ่เห็นค่ะ
เมื่อวานนี่พากันไปจนเบิดพี่น้องออกไปนาได้มิด
เจ้าบ่ได้เข้า
บ่แล้วมีแต่
จี้ลี่เลยบ่มีคนเลย เหลือแต่อำมาลานั่งอยู่คนเดียว
อันนี้บ่ได้ออกยังทันได้ล้าง
เอาไม่ปิ้งบ่
อยู่บ้านกับสาวแสง
บุ้ยคือใจดีแค่บ่ เผาเฮือนไว้ท่านเบิ่งมันก้อยสั่นไปจ้ะ <laughs> แกงก็ก้อยหมูห้องไก่ห้องงัวก็บ่จักงัว
หมายถึงอำมาลาเกลือเป็ดเกลือไก่
บ่จักหนงัวจักงัวกูอยู่ไส
เพิ่นว่าสิไปผูกงัวเมื่อวานนี่ไปก็บ่จักงัวพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ให้ว่าสิไปเกลือหมูก็จักสิเกลือได้เกลือบ่เป็น
ก้อยหมูก้อยไก่อยู่แล้ว
ไปเบิ่งคลิปแล้วกันนะสิ <laughs> น่าสิเห็น
<laughs> ลบหน้าลบหลังเมื่อวานนี่
บะหมี่น่ะเกลือง่ายเนาะแต่ว่าไก่ไข่น่ะมันเกลือง่ายเพอตักเข้าไปเอาน้ำให้แล้วมันก็แล้ว
บ่จักเป็ดใน
แม่น
บะหมี่เราอะน้ำตลอด
ตารางบ่จักไก่ได้นอมลายเฮ้ย
ห่วย แต่ว่าเอื้อยอำมาลาดนๆแล้วเฮ็ดเทื่อหนึ่งจักอีหยังอยู่ไสแล้วอะ
แม่น ปู
คนตามนี่
๊ยขี้ฝุ่นพี่น้องนะ
มันบ่เคย
รถผ่านหม้องหนึ่ง
โทษเนาะโอ้ยเข้ามาเลยแจง
ไง่กุ้มกุ้ม
อุ้ย
บัดนี้แล้วมันลมบ่แรงแฮ่งสิง่ายแสงไง แบบว่า
หาซื้อชายเด้อ
ตอนนี้ก็ต้อง
รถแล่นกายแล้วมันก็
น้อยมาไม่ใช่
กุ้มคือรถ
เขาให้กระชื่อเลยดิ
หาอีหยังเขาเนาะ
เกิดทีนดิ
นี่แหละพี่น้องนางตื่นมาเปิดร้านก็ทำความสะอาด
ขนาดเราเอาใช้อ้อมคือในนาน่ะสบาย
เช็ดโต๊ะเช็ดตั่ง ปัดกวาดหน้าร้านทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
มันโคกมันกาปีนได้ได้นะได้นั่น
ช่วงนี้ก็สิอุกอั่งย้อนนี่แหละขี้ฝุ่น
ลายพวกอะไรด้วยน่ะก็ใคร
เวลารถผ่าน
ใครรถจะว่างจะได้
ย่างไปหันปลารวยไปหิวข้าวเด้ไปที่พี่น้องไปเบิ่งว่ามีอีหยังกิน
ปะ
นี่จะแกง
เงินก็บ่ได้เอาเข้ามา
วายเด้
เอ้ยอีแม่เราสิแกงบ่นี้ว้าพี่น้องอันไปฮอดอันซอยนาเขตนะซอยสิเล่าสู่ฟัง
ถ้ากินแกงวายได้เดี๋ยวนี้
ไปซื้อไวน์มาแกง บ่ได้ได้อีหยัง
ถ้ากินแกงวายน้ำเขาได้เดี๋ยว
ของกินหายากเด้อหวาย
มันขมอ่ะฉันละ
มีแต่ยามเป็นงานเลยพี่น้องเอ้ย
เอาอย่าง
ให้ซื้อๆก็บ่เอาผู้สาวมา
เอาเจ้าบ่มา
พู้นผู้สาว
เพิ่นสิมาเปลี่ยนเอารถเพราะว่าเพราะว่าเอารถเรามาเนาะอีแม่เอารถซอนไปขายเห็ด
น้องเหมยจะไปโรงเรียน
สาวกระโปรงเหียนมื้อนี้ไปเรียนแล้วบ่ ไปโรงเรียนอยู่บ่บ่แม่นไปล้อผู้บ่าว
<laughs>
เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ไปพี่น้องขาดทั้งเอื้อยทั้งน้อง
เมื่อวานนี้พากันไปเที่ยวงานบุญพี่น้องเอ้ย
พากันไปเที่ยวงานบุญ แต่ว่าน้องทำน่ะยังคิดย้านในครูลงโทษอยู่ได้เฮ้ย แต่ว่าเพิ่นไปพ้อหมู่นี่คันลงโทษก็บ่ได้ลงโทษแต่เฮาดอกเพิ่นว่า
<laughs> ปะ
ไป
ขึ้นฮ้านสาวลอย
ไปเบิ่งร้านป้ารวยมีอะไรขายโอ้ยเมื่อวานเราออกตูบใหม่ ที่ไปเบิ่ง
แม่น ว่าแต่เปิดฮ้านพี่น้องเอ้ย ลูกค้าเข้าแต่เช้า
ฮัลโหลมาแจ้งไปใส่ล่ะ
ว่าเด็กๆเขาเจ้าอะ
ฮะแจ้งไปใส่
ไปโรงเรียน ซื้อของแล้วแล้วก็พากันไปโรงเรียนพี่น้องนักเรียนในบ้านนี่แหละ นั่นคนส่งข้าวก็เข้ามาพอดีพี่น้องเอ้ย พอสาววันมาส่งข้าวสาวแสงส่งคุมื้อพี่น้อง ส่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนางออกกินอยู่นา ส่งตอนเช้าแล้วก็ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงบ่ได้ส่งดอก นางจงไว้กิน ส่งรอบเดียว ยามมื้อแลงก็ออกกินอยู่นาพี่น้อง ส่งกับข้าวตอนเช้า ป๊าดพี่น้อง
หวานบ่จ้าวะ
โคตรดกเลยบักยมน่ะ บ่มีคนกิน
อันนี้มักยมของแม่เฒ่าสีเด้พี่น้อง
แม่น คุณยายศรีที่เลาเสียไปแล้ว
แม่เฒ่าขอได้เด้อบักยม
อย่าไปเอิ้นแม่จักหน่อยเลาตอบมาข้อยแล่นโลดเดะ <laughs>
สิอยากซิมได้เอาบ่ถึง
มาแล้วจั่งมาเอาสวยๆจั่งมาเอา แต่กี้เขาเจ้ากินพี่น้องเด็กน้อยเขามากิน คุมื้อนี้เขาย้านเขาบ่มากินแล้ว
โอ้ยสมัยก่อนนะแต่เรายังมีชีวิตอยู่นะเรา เราเป็นคนหวงของเลย
แม่น แต่กี้
ต้นมะม่วงนะพี่น้องไผมาขออะไรนะเราตัดทิ้ม
กกบักสีดา หมากม่วงน่ะ ว้าวพี่น้อง
ถูกไหมป้า
โคตรงามเลย
คืองามแท้
งามเลย นี่พี่น้อง อันนี้ในปั๊มน้ำมันอยู่ในปากช่องนะเคยถามอยู่ข่อยบ่แป๊บถามอยู่
แปดพันแปดแล้ววะ
แปดบ่ข่อยถามคือหมื่นหนึ่งพร้อมส่ง
เอาคืองามแท้
ตะกี้ข่อยว่าสิเอา
อุ้ยคักคัก อุ้ยเป็นตาด่างอีหลีพี่น้อง
กันนั้นแล้วมันแบบว่ามันเป็นตูบแบบซิวๆอ่ะตูบนั่งซิว
เขาจะเห็นงามเนาะ อันนี้นะหมากแสน
แต่ว่าเขาลงสีสแลกกันมอดให้พร้อมเด้พี่น้อง อ๋อสุดยอดไปเลย
งามเลยมาลองนั่งกันเบิ่งตูบปลารวยมานั่งตูบใหม่เดี๋ยวนี้ทุกคน เฮ็ดแบบเฮ็ด
เท่าไรก็สลวยเนี่ยแปดพัน มันเขาถามคือหมื่นหนึ่งพุซะ
บ่ได้ดอกผู้ใหญ่ใจดีคนชื่อให้
ตะกี้เขาว่าสิเอาเลย
โอ้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้
ตะกี้บ่แป๊บว่าสิเอามาไว้อยู่ในนานะ
ซื้อแม่แบบ
สิซื้ออยู่จังวะแปดพัน
โตก็เป็นผู้ใหญ่ใจดี ให้ให้แมรี่เลย เออให้เซาเปรี้ยวดิเปรี้ยวเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้บ่แป๊บเนี่ยที่ซื้อตูมาไว้อยู่นะ
บ่ตะกี้เขาถามเคยถามแล้วตอนเรากำลังเฮ็ดสิแล้วนะหลังนี้แล้ว เพราะหมื่นหนึ่งแล้วว่าพร้อมส่ง เฮาว่าแพงโพด
เขาอาจสิไว้เว้าเพื่อต่อเนาะ
แม่นแต่ว่าอันนี้ก็
เออแปดพัน
เขาดาวอยู่หน้าพุ่นแหล้ว
ก็งามนะพี่น้องงามเฮ็ดงามดีเนาะ
ที่มือได้วันเกิดทำมื้อนี้
แต่ว่ามันก็ ใช้เสาไม้ที่แบบแข็งเลยเนาะ
มันเป็นไม้ไผ่เด้อเว้ย
งามแม่นไม้ไผ่งาม
บอกช่อง
เขาเอา
เป็นตูบไม้ไผ่แบบ
เว้นมีแต่ไม้ไผ่ อยู่ใต้ไม้ไผ่นั่นใหญ่ๆนั่นนี่อยู่ช่องเว้นเขาต้องบอกอยู่
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้มาใกล้ๆนี่
เรียกมา
เพื่อเขาเจ้าสิลงมาส่งฮอดกันลงมาแต่ปากช่องพี่น้องเอ้ย
อู้ปะรวยออกตูบใหม่จ้าเฮงๆปังๆกว่าเก่าเด้อปะมาหาซื้อแนวกินก่อน
แต่ว่ามันแน่นดีเด้แบบบ่ติงเลย
ชนคนใดเขานี่แล้วแกมา
เขาเจ้าใช้หุ่นใดลงมาแก้มาส่ง
เออค่อยเห็นอยู่เมื่อวาน
เอ้ย
อืมก็ใครลูกให้หนังเลยนะ
นี่ของโปรดสวรรค์พี่น้อง
กินจนแบบกินแต่กินว่า
มันเอาลูกศิษย์มาใส่อยู่
นี่คือไข่ลูกนะทุกคน
ใครลูกเจ้าสิกินน้ำเยอะ บ่กินหรอกเป็นหยัง
บ่อยาก
ป้าเอาไข่แน่สองหน่วย
จะบ่ได้เฮ็ดไข่ปรุงบ่มื้อนี้
เด้
สวัสดีพี่น้อง
มาลินน้ำออกมาออกมา
เอออย่าคือหลายหลายมือบ่เห็นจะเกลือจะใส่ใส่
เอาไปอยู่นะเราไปอยู่เฮือนเอ้ย
สู่คนสู่หากันละบาดนี้
วัน
เลยแล้วเลยแล้ว
วันนี้จ้ะ เอาไข่ให้ในป้าสบายเลย
อีหยังเอาไข่ให้เพิ่นเนี่ยป้าสาบาทเอื้อย
เขาคือ หาเอาจ่ายเงินเดจ่ายเงินไปใช่ไหม
อืม ผู้หนึ่งรับเงินผู้หนึ่งอ่าเอาของให้
แม่อยากกินตับกินบ่
ไม่อะ
ยัง
เราไม่ทันได้หิวอะไรเลย
เจ้าหน้าที่ใส่ลูกศิษย์นะยังไม่เละเท่าไหร่เนาะ
เลยค่ะเราซื้อตับนี่จะแถมเข่าอยู่
ใส่ได้ ใส่ไปเลย
โอ้
โอ้ยกูโจ้รถเขา
ยัง
แถมข้าว
ทอด กล้องโพมนะ
เขาเน่ร้อยไม่ติดน่ะ
กล้องโพมนะ
สงสัยหิวข้าวแฮง
กินแล้ว
คือว่าคืออึดเขาอึดแบบนี้เนาะ
<laughs>
อยากกินแล้วเขาเต็มติ๊บอยู่
โพด โพดทางอยู่
ในร้อยนะในกองโฟมนั่นเขานะ
ถ้าได้ปรุงไอ้หน่อไผ่หน่อยเนาะ
ปรุงแล้วมันซุป
โอ้
ยัง
หลังทางแล้วสำคัญ
ตูบนั่งชิลพี่น้อง งามอีหลี
นั่นเลยอะ
แม่น
งามเนาะ
ส่ำนี้พอดี แบบเราเฮ็ดหยังมันก็สำบายเดะ
เหมาะแบบว่าอัน
แม่น
งานหลายๆคน เอามากินชิ้นดาดกับหมออยู่นั่น
เดี๋ยวพังเบิ่งพี่น้องเทื่อสิซื้ออยู่สิเอาไว้ตั้งไว้ในหน้าเถียง
อืม เสียงเธอบ่มีบ่อนอยู่
เพราะว่าเถียงบ่แป๊บบ่มีบ่อนอยู่พี่น้อง แต่กี้ก็
เสียงสันก็คือกัน
เคยเว้าไว้แล้วว่าอยากซื้อแต่ตอนบ่แป๊บขึ้นไปปากช่องแล้วถามเบิ่งอะเลาว่าหมื่นหนึ่งพร้อมส่งคิดว่าโอ๊ยมันแพงโพด แต่บ่ทันได้ต่อเลาดอก
ต่อแล้วก็รถหาย
อันนี้น่ะต่อแล้วบ่
ในเบอร์โทรเราก็มี จักเด้เอ้ยก็บ่ได้ไปนำเขา
อืม
ก็เขาว่าเพื่อเขาจอดต่อ
แม่นแต่ว่าเพิ่นส่งฮอดถึงที่พี่น้อง
อันนั้นเด้ อิหยังก็มาบอกเราก็สิเอาได้
ลงมาเมื่อวาน
มันบอก
สองสามหลัง
อ่า
เราสิใส่อยู่หาดเรา
อ๋อ
เราก็บอกอันนั้นไว้อยู่ เราก็มาส่ง
แต่ว่าคนสั่งหลายเดะเราเฮ็ดนำก็บ่ทันเลยตูบ
อืม
คนสั่งหลาย
ทางบ้านโพนบ้านอันนั้นเด้เจ้าสั่งก่อน
แม่น
บ่อนที่ไอ้นะ
แต่ว่าถ้าซื้อมันก็คุ้มอยู่พี่น้อง
เทศกาลหลายๆเขาสั่งไปหลายแล้ววะ
นั่นแหละพี่น้องจ๋าสิได้ขออนุญาตลาขอบใจเบิดสุผู้สุคน ที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสวรรค์พี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องโปรดติดตามมื้อแลง วันเกิดน้องทำพี่น้อง
อลังการบ่เนาะ
แม่น นั่นแหละไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า
ใส่สุด
สบายดี
สบายดี
คือกันขนาดเลยอะ ถ้ามันผมยาวนี่คือกันนะ
คือกัน